สวัสดีค่ะ คุณครูมะปรางค่ะ
สวัสดีครับน้องทีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ
My Family หรือว่าครอบครัวของฉันครับ
เพลงที่มีชื่อว่า Family ค่ะ
ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ
Father คือพ่อของฉัน ส่วนแม่นั้น mother นี่ไง Brother พี่ชายน้องชาย Brother พี่ชายน้องชาย Sister จำได้พี่สาวน้องสาว Father and mother ของหนู I love you รักมันยืนยาว Family รักนี้เพลิดเพลาว Family รักนี้เพลิดเพลาวเหมือนแสงเดือนดาวสกาวนภา Father คือพ่อของฉัน ส่วนแม่นั้น mother นี่ไง Brother พี่ชายน้องชาย Brother พี่ชายน้องชาย Sister จำได้พี่สาวน้องสาว Father and mother ของหนู I love you รักมันยืนยาว Family รักนี้เพลิดเพลาว Family รักนี้เพลิดเพลาวเหมือนแสงเดือนดาวสกาวนภา
เย้